สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำรายละเอียด Input อี เอ UltimaLE สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ว่า Input แต่ละอย่างของ อี เอ นั้นใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ โดยก่อนอื่นนะครับสำหรับบัญชีเทรดที่ใช้รัน อี เอ นะครับ ต้องเป็นบัญชีเทรดที่ได้รับสถานะ Approve จากทางเว็บไซต์เท่านั้นนะครับ โดยสามารถรับชมคลิปวิดีโอขั้นตอนการขอสิทธิ์การใช้งาน อี เอ จากทาง Steve Balla และขั้นตอนการติดตั้ง อี เอ Ultima ที่คลิปวิดีโอใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ โดยบัญชีเทรดนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มศึกษา อี เอ ผมแนะนำให้ใช้บัญชีเซนหรือบัญชีไมโครนะครับ หลังจากที่เริ่มเข้าใจการทำงานของ อี เอ แล้วสามารถใช้ Standard ได้ครับผม กลับมาที่การตั้งค่า อี เอ นะครับ ให้เรากดที่ เอฟ เจ็ด ครับ เราจะเจอการตั้งค่าของ อี เอ ทั้งหมดนี้นะครับ โดยอันแรกนะครับ Money Manage นะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้ตั้งค่าทุกครั้งที่รัน อี เอ นะครับ ไม่ว่าจะรัน อี เอ รูปแบบไหนก็ตามนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการแบ่งกองเงินในคู่เงินนั้นๆนะครับ หรือรับผิดชอบคู่เงินละเท่าไหร่ตาม Money Manage ที่เรากำหนดครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น Stop Loss ประจำคู่เงินนั้นๆครับ ในส่วนของ Money Manage นะครับสำหรับผู้ใช้งานเบื้องต้น ผมแนะนำให้แบ่งเป็นคู่ละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือรับผิดชอบคู่ละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้ผมมีเงินทุนทั้งหมด หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ผมแบ่งรับผิดชอบเป็นคู่เงินละ สองร้อย เหรียญนะครับ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ผมสามารถเทรดได้ทั้งหมด ห้า คู่ครับ หรือจะเทรด สาม คู่ ผมก็แนะนำเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้อิงตาม balance นะครับ ถ้าเกิดใครใช้บัญชีเซน หนึ่งร้อย เหรียญจะเป็นเงินทุนทั้งหมด หนึ่งหมื่น เซนนะครับ ก็สามารถกรอกที่คู่เงินละ สองพัน เซนได้ครับสำหรับใครที่ใช้ไมโครนะครับ มันจะเป็นบัญชีเหรียญ เงินทุน หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ผมแนะนำให้เป็นคู่เงินละ ยี่สิบ เหรียญนะครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้น โหมดต่อไปนะครับ มันจะเป็นโหมด Auto Buy และก็ Auto Sell นะครับ ก็คือรับผิดชอบเป็นฝั่ง Buy แล้วก็ฝั่ง Sell เลย ในส่วนนี้ตรงนี้มันเปิด True ทั้งสองฝั่งนะครับ ก็คือเปิดเทรดทั้งสองฝั่งครับ ในกรณีที่ใครต้องการเทรดฝั่งเดียวนะครับ ก็สามารถปิด for ฝั่งที่เราไม่ต้องการเทรดได้ครับ อย่างเช่นลักษณะนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าฝั่ง sell อย่างเดียว ตรงนี้เราก็สามารถข้ามไปได้เลย แล้วมาตั้งค่าจากฝั่ง sell ได้เลยครับ ตรงนี้ขอกลับไปเป็น True ก่อนนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นส่วน Take Profit Buy แล้วก็ Take Profit Sell นะครับ ตรงนี้ก็คือการตั้งค่า Take Profit เป็น Point หรือเป็น Pip นะครับ ตรงนี้ก็คือ Take Profit ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย จุด เมื่อฝั่งนั้นนะครับ มันได้กำไรมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย จุดขึ้นไป มันจะตัด Take Profit อัตโนมัติทันทีครับ หรือถ้าเกิดว่าผมปรับไปเป็น ห้าร้อย ตรงนี้เมื่อได้กำไรครบ ห้าร้อย จุด มันก็จะตัด Take Profit ทันที ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วน Take Profit Percent นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเป็น Point หรือเป็น Pip นะครับ เราสามารถตั้งเป็นกำไรของคู่เงินนั้นๆได้เลยครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมจะตั้งเป็น ห้า ถ้าเกิดว่าฝั่ง Buy นะครับ ผมได้กำไรมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตขึ้นไป อย่างเช่นตรงนี้มันจะอยู่ที่ ห้าสิบ เหรียญนะครับ จุดนั้นได้กำไรครบ ห้าสิบ เหรียญปุ๊บ cut Take Profit ทันที ตรงนี้ปรับเป็นศูนย์ก่อนนะครับ ในส่วนของหลอตนะครับก็คือจะเป็นหลอตเริ่มต้นนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าในบัญชีเซนทั้งหมด หมื่น เซนหรือ ร้อย เหรียญไมโครนะครับ ผมแนะนำหลอตเริ่มต้นเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ สมมติว่าผมเป็นบัญชีเซนนะครับ มีอยู่หมื่นหนึ่งผมก็จะตั้งเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ครึ่งทาง ศูนย์จุดศูนย์แปด ยังไงก็ได้ครับ แต่ว่าตรงนี้ผมเป็นบัญชีเหรียญนะครับ ผมขอใช้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก่อนนะครับ ส่วนต่อไป lot แอล วี นะครับ ตรงนี้จะเป็นค่าความห่างของอัตราออเดอร์ถัดไป อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ผมตั้งเป็น สอง นะครับ ตรงนี้ก็คือคูณ สอง ออเดอร์แรกนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ออเดอร์ต่อไปจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ออเดอร์ต่อไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดหนึ่งหก ศูนย์จุดสามสอง ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าความถี่ค่าอัตราความห่างของล็อตออเดอร์ถัดไปนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ผมแนะนำให้ตั้งเป็นค่าเริ่มต้นหรือ หนึ่งจุดห้า ก่อนนะครับ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปครับ ส่วนต่อไป point step ตรงนี้ก็คือค่าความห่างของออเดอร์ถัดไป อย่างเช่นถ้าเกิดฝั่ง buy นะครับ ผมติดลบมากกว่า เจ็ดร้อย จุดขึ้นไปเนี่ย มันจะมีออเดอร์ถัดไปทันทีก็คือตามอัตรา lot แอล วี ที่เรากำหนดนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น สอง อ่ะ ตอนนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ออเดอร์ต่อไปจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ที่ติดลบมากกว่า เจ็ดร้อย จุดขึ้นไปของฝั่งคู่เงินนั้นๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอแนะนำก่อนนะครับ Take Profit Lot Buy Lot แอล วี Point Step มีความสัมพันธ์กันทั้งหมดนะครับ โดยผมแนะนำนะครับ Take Profit จะต้องมากกว่า Point Step อย่างน้อย หนึ่ง เท่าขึ้นไปนะครับ ในกรณีที่เทรดหลายไม้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ห่างกัน หนึ่ง เท่าขึ้นไปเนี่ย มีโอกาส cut Take Profit ที่ติดลบได้นะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้ห่างกันอย่างน้อย หนึ่ง เท่าขึ้นไปนะครับ ส่วนต่อไปนะครับจะเป็น Max Order นะครับ หรือจำนวนออเดอร์สูงสุดนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตั้งเป็นศูนย์นะครับ มันจะเทรดไปเรื่อยๆ ออกออเดอร์ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะติดลบตามจำนวนของ Money Manage นะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครตั้งเป็นศูนย์เนี่ย คู่เงินนั้นมีโอกาสที่จะเบิ้ลหลอตไปเรื่อยๆ จนกว่าจะล้างพอร์ตนะครับ ในส่วนนี้ผมแนะนำให้ตั้งควบคุมคู่กันนะครับ โดยเฉพาะ Money Manage แนะนำให้คู่กันครับ ถ้าเกิดเราไม่ตั้งเนี่ย อาจจะทำให้พอร์ตเกิดความเสียหายได้ ยิ่งถ้าเกิดเรามี Max Order เข้าไปแล้ว จะทำให้พอร์ตเราเหนียวขึ้นเยอะพอสมควรครับ ตรงนี้แนะนำเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนต่อไป Trailing Stop นะครับ ตรงนี้จะเป็น Stop Loss ในจุดที่เราได้กำไรเป็นอย่างน้อย หรือที่เขาเรียกกันว่า เอส แอล ทุน เอส แอล กำไรอะไรก็ว่าไปครับ ตรงนี้นะครับเราตั้ง Trailing Stop เป็น Trailing Stop สามร้อย นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราได้กำไรในฝั่งนั้นเนี่ยมากกว่า สามร้อย จุดขึ้นไปเนี่ย มันจะมีเส้น Stop Loss ในจุดที่ได้กำไรอย่างน้อย สามร้อย จุดให้เราทันทีครับ หรือถ้าเกิดว่าใครจะปรับไปเป็น ห้าร้อย หรือปรับเป็นเท่าไหร่ก็สามารถตั้งค่าได้ครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างมีความสำคัญ และอย่างยิ่งนะครับ ในกรณีที่เราเทรดแล้วติดลบหรือโดนลากหรือถือหลาย ๆ ไม้ขึ้นไปเนี่ย Trailing Stop มีผลครับทำให้เราสามารถที่จะถือออเดอร์ต่อไปได้เรื่อย ๆ ครับ ตรงนี้นะครับมันจะดีอย่างยิ่งเลย ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าตาม Take Profit เปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเช่นสมมติเราตั้งเป็น สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย เราได้กำไรมากกว่า สามร้อย จุดขึ้นไป ถ้าเกิดมันยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์อ่ามาพันมากขึ้นไปเรื่อยๆกำไรเยอะขึ้นเรื่อยๆ Trailing Stop มันจะไล่ตามขึ้นไปเรื่อยๆครับ มันก็อย่างเช่นแบบกำไรอย่างน้อย สามร้อยกำไรอย่างน้อย หกร้อย เก้าร้อย หรืออะไรอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดใครตั้ง สองร้อย ก็เป็น สองร้อย สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย อะไรก็ว่าไป แต่ว่าในส่วนของไม้แรกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราคัดในพวกนี้ครับ มันอาจจะได้กำไรน้อยหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย สามารถใช้ยืดหยุ่นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดการตั้งค่าเริ่มต้นเนี่ย ผมก็แนะนำให้มี Trailing Stop กันครับ ในกรณีที่มีหลายไม้อย่างเงี้ย มันจะช่วยเราได้ครับ ตรงนี้ผมแนะนำนะครับ ในส่วนของ Take Profit Sell Percent Sell Lot Sell ตรงนี้เหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่าเป็นการตั้งรับผิดชอบของฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครตั้งค่าทั้งหมดแล้ว อย่าลืมตรวจสอบฝั่งตรงข้ามเราด้วยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนเสริมพิเศษสำหรับ UltimaLE เท่านั้นครับ ก็คือ อาร์ เอส ไอ Control อาร์ เอส ไอ ตรงนี้นะครับ ก็คือการวิเคราะห์สัญญาณก่อนเข้าออเดอร์ โดยวิเคราะห์จาก Indicator อาร์ เอส ไอ นะครับ โดยตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะกดเปิดหรือกดปิดมันก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดเปิดเนี่ย มันอาจจะไม่เข้าออเดอร์ทันที จนกว่าสัญญาณของกราฟเนี่ยมันจะเข้าเงื่อนไข อาร์ เอส ไอ ที่เรากำหนด ตรงนี้ก็จะเป็น อาร์ เอส ไอ High อาร์ เอส ไอ Low ตรงนี้เราสามารถปรับการตั้งค่า อาร์ เอส ไอ เพิ่มเติมได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก อาร์ เอส ไอ หรือยังไม่แน่ใจนะครับ ผมจะแปะลิงก์คลิปวิดีโอรายละเอียดของ อาร์ เอส ไอ ให้ไปศึกษากันนะครับเผื่อว่าจะได้เอาไปตั้งค่าต่อยอดกันในภายหลังครับ และผมขออธิบายในส่วนของ อาร์ เอส ไอ เป็นส่วนเสริมเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนที่เราวางกราฟนะครับ ตรงนี้ผมวาง เอช วัน นะครับ อาร์ เอส ไอ จะอิงจาก เอช วัน เป็นหลักนะครับ หรือเท่านั้น หรือถ้าเกิดว่าผมจะแปะที่ เอช โฟร์ หน้ากราฟเป็น เอช โฟร์ นะครับ อาร์ เอส ไอ ก็จะอิงจาก เอช โฟร์ หรือเป็น Day ก็จะอิงจาก Day นะครับ หรือมันอิงตามคู่เงินที่เราลากวาง อี เอ ใน Time Frame นั้นๆ ผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าในส่วนของเริ่มต้นเนี่ย ผมแนะนำเป็น เอ็ม สิบห้า หรือ เอช วัน นะครับสำหรับในส่วนของ อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ผมขออนุญาตกดโอเคแล้วไปขั้นตอนถัดไปก็คือการอธิบาย เอ ที ซี นะครับ ส่วนต่อไปนะครับที่มีความสำคัญไม่แพ้จาก Input นะครับ ก็คือส่วนหน้ากราฟตรงด้านขวานี้เลยครับ จะเป็นโหมดของ เอ ที ซี นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย เอ ที ซี Buy เอ ที ซี Sell และ เอ ที ซี All นะครับ โดย เอ ที ซี Buy นี่ก็คือการ cut order ฝั่ง Buy นะครับ ในกรณีที่เราพอจะกำไรหรือว่าไม่ต้องการรอไปเป็น ที พี อย่างนี้ก็สามารถกดได้เลยครับ ไม่ว่าเราจะมีออเดอร์ทั้งหมด หนึ่ง ไม้ หรือมีออเดอร์ทั้งหมด สิบ ไม้ กดเพียงคลิกเดียวมันจะ cut order ฝั่ง Buy ทั้งหมดครับ เช่นเดียวกันครับ เอ ที ซี Sell เป็นการทำงานของฝั่ง Sell นะครับ และ เอ ที ซี All ก็คือการ cut รวบทั้งสองฝั่งครับผม ตรงนี้ก็สามารถใช้งานยืดหยุ่นกันได้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเงินทุนนะครับ ระบบแจ้งว่าผมมีเงินทุนทั้งหมด หนึ่งพันสองจุดศูนย์หก ดอลลาร์นะครับ ก็ตรงตาม balance เลยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนการแนะนำเทรนคร่าวๆของทาง อี เอ นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ก็คือระบบแจ้งว่า ตอนนี้มีโอกาสเป็นขาขึ้นอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้มันก็จะอิงตามสถานการณ์นั้นๆนะครับ โดยไม่จำเป็นว่ามันจะต้องเป็นเทรนขาขึ้นตลอดนะครับ มันอาจจะกลายเป็นขาลงหรือเปอร์เซ็นต์เยอะๆ หรือน้อยอะไรอย่างนี้ตามสถานการณ์ของกราฟในช่วงนั้นๆนะครับ แล้วก็มันจะอิงจาก time frame ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นพวก เอ็ม หนึ่ง เลยพวกเนี้ย มันก็จะผันผวนหน่อยนะครับตาม time frame ครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วน spread ครับผมว่าคู่เนี้ยตอนนี้ spread ทั้งหมด สิบห้า ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นส่วนด้านซ้ายเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าผมกรอก Max Order เป็น หก นะครับ มันก็จะบอกว่าคู่ จี บี พี ยู เอส ดี คู่ จี ยู เนี่ย ตอนนี้มีทั้งหมด หนึ่งส่วนหก ของ Order นะครับ ก็คือไม่เกิน หก Order เดี๋ยวผมจะตั้งค่าเป็น Max Order ศูนย์ ให้ดูครับ ฝั่ง Buy นะครับ อ่า เห็นไหมครับ จะเห็นว่าฝั่ง Max Order Buy เนี่ยมันเขียนว่า no limit แล้วนะครับ ก็คือมันพร้อมที่จะเปิดออเดอร์ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะติดลบตามจำนวน Money Manage ที่ผมตั้งไว้นะครับ หรือ สองร้อย เหรียญเนี่ย มันก็จะ cut stop loss ให้ผมทันทีเลย ถ้าเกิดไม่ได้ตั้งก็จนกว่าจะล้างพอร์ตเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณนะครับว่าฝั่ง อี เอ ของเราเนี่ยมันเป็น True หรือว่าเปิดอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานะเบื้องต้น และนี่คือการแนะนำการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ จริงๆแล้ว Ultima นี้สามารถรันได้หลากหลายเทคนิคได้เลยครับ จะรันแค่เปิดฝั่งเดียวตามที่เราวิเคราะห์ช่วยกันทำงานกับ อี เอ ก็ได้ครับ หรือจะเปิดยังไงก็ได้ เดี๋ยวสูตรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ตรงนี้เป็นเบื้องต้นนะครับ สามารถสอบถามโดยตรงได้ที่ทีมงานเพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติมได้เลยครับ ขอบคุณครับ